สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ก็สำหรับพวกนี้ก็ได้ขายไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่อยู่แถบทางจังหวัดภาคใต้นะครับ เป็นโรงงานผลิตสับปะรดหรือปาล์มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เอ่ยนามของท่านนะครับซึ่งซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานที่อยู่ทางแถบจังหวัดภาคใต้นะครับสำหรับพวกนี้ก็ได้ตกลงซื้อขาย โดยที่ผู้ซื้อเองนั้นไม่เห็นรถเลยนะครับ เห็นแต่รูปภาพในวิดีโอและภาพถ่ายนะครับ ก็ตกลงซื้อขายกันเป็นที่เรียบร้อยก็จัดมอบรถให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ ในราคา สามล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ปี หกสิบ สิบน็อตนะครับ อู่สอสมบัตินะครับ ก็มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับ รายหลังๆรายต่อๆไปเพื่อจะทำการซื้อขายกับทีมงานของรถบรรทุกมือสองสุพรรณบุรีนะครับ ก็เอามานำเสนอกันนะครับ ในการจะซื้อจะขายรถให้กับคุณลูกค้านะครับ ก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็ได้ซื้อรถตรงตรงจุดนี้ไปเป็นจำนวนสองพ่วงแล้วนะครับ โดยที่ท่านนั้นไม่เห็นรถตัวจริงเลยนะครับ พ่วงแรกก็ซื้อไปเมื่อประมาณ ประมาณสักสิบเดือนที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นพ่วงที่สองนะครับ ที่ซื้อโดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ ก็เห็นกันทักทายกันอยู่แต่ในเฟซใน YouTube นะครับ ไม่เคยเจอตัวจริงของท่านนะครับ ก็การชมรายละเอียดใน YouTube และ Facebook ท่านก็ค่อนข้างเชื่อใจนะครับ ก็ตกลงซื้อขายไปพ่วงนี้ก็เป็นจำเป็นพ่วงที่สองนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เบื้องต้นที่ตกลงซื้อขายกันนะครับ ก็ไม่มีกันฝุ่น แบบแต่งหล่อแต่งเท่แบบนี้นะครับ เป็นรถที่มีกันฝุ่นของอู่สอสมบัติอย่างเดียวนะครับ รอบคันตกลงซื้อขายกัน คนขับก็ได้ขอให้ติดกันฝุ่นให้นะครับ แบบเท่แบบจัดเต็มนะครับ ก็จัดให้เลยนะครับ นี่เลยครับ โดยที่ไม่ได้มีการบวกเพิ่มนะครับ กันฝุ่นเป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่ๆทั้งนั้นนะครับสำหรับตรงตรงจุดนี้นะครับ ก็ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ เคลือบทำสีให้ใหม่ เก็บรายละเอียดทั้งพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กจุดน้อยนะครับทำให้คุณลูกค้าเห็นแล้วต้องประทับใจนะครับ เมื่อพบรถตัวจริงนะครับ เมื่อวันที่รับรถนะครับ เก็บฝาดทำความสะอาดให้เป็นอย่างดีนะครับ นี่นะครับกระจกนาซานะครับ คุณลูกค้าก็ไม่ได้ขอนะครับ อันนี้เป็นการ โป้ให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งหล่อแต่งเท่เป็นมิชลินเป็นกันฝุ่นหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แถมไปเลยนะครับ ไม่มีการบวกเพิ่มนะครับ จัดให้อย่างเต็มเหนียวนะครับ มองไปตรงจุดไหนก็พบแต่สิ่งสวยงามนะครับ ก็ ไม่อยากให้คุณลูกค้าทุกๆท่านที่มาซื้อรถแล้วใช้บริการนะครับ จ่ายเงินไปแล้วก็พบกับความผิดหวังนะครับ อันโน้นไม่ได้ อันนี้ไม่ใส่อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงจุดนี้ไม่ใช่นะครับ มอบให้กันไปเต็มเหนียวนะครับ คุณลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่เกินกำลังก็จัดให้นะครับ เก็บกันแบบนวลเนียนนะครับ จัดเต็มจัดสวยให้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้แล้วกันครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ชมคลิปวิดีโอรถบรรทุกกันอยู่นะครับ เผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ ก็ในคลิปต่อๆไปก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปก็จะมีอยู่หลายคันนะครับ รถที่กำลังจะนำเสนอขายกันอยู่นะครับ อันนี้ก็มารีวิวรายละเอียด ที่ ได้ส่งมอบให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ นี่เลยครับกันฝุ่นจัดเต็มนะครับ คนขับอยากได้นะครับ ก็เลยจัดไปนะครับ โดยที่ไม่มีการบวกเพิ่มนะครับ ทั้งพ่วงจัดเต็มเหนียวนะครับ นี่เลยครับ ส่วนแม่ลูกก็เคลือบเก็บรายละเอียดสีให้ใหม่ทั้งพ่วงเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขอื่นๆนะครับ เพียงแต่นัดรับรถหนึ่งอาทิตย์ก็เก็บรายละเอียดให้แบบประทับใจที่สุดนะครับ ไม่ได้เก็บกันเป็นจุดๆนะครับ เก็บรายละเอียดกันแบบทั้งพ่วงทุกซอกทุกมุมนะครับ เน้นความสวยงามนะครับ เน้นความประทับใจนะครับสำหรับคนซื้อ คนซื้อประทับใจคนขายก็ดีใจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านไว้นะครับ ที่เรียกใช้บริการนะครับ จะซื้อจะขายรถบรรทุกต่างๆนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรก็โชว์อยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนรถที่จะขายนะครับ การันตีว่าเป็นรถสวยทั้งหมดนะครับ ต้องเป็นรถที่สวยนะครับ พร้อมนำเสนอพร้อมใช้นะครับ ก็เอามานำเสนอขายกันนะครับ ไม่ใช่ขายรถให้คุณลูกค้าไปซ่อมนะครับ ตรงจุดนี้ขอแจ้งให้ทราบนะครับ ขายรถให้ไปใช้กันทุกๆพ่วงทุกๆคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิบล้อหกล้อรถพ่วงนะครับ นี่เลยครับสามหกนะครับก็มีกันอยู่หลายตัวนะครับราคาก็ไม่ได้ชี้แจงนะครับเพียงแต่เอารูปภาพ <laughs> ขอโทษครับรูปถ่ายมานำเสนอกันนะครับ ก็สนใจก็ทักทายแอดไลน์เข้ามานะครับเบอร์ที่มีไลน์ก็โชว์อยู่ด้านหน้าจอนะครับ อยากจะได้เป็น Isuzu สามหกหรือเป็น Hino สามสี่สี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอกหินทรายคอกเกษตรนะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ก็รายละเอียดก็อาจจะไฟเฟนะครับเพราะมีจำนวนรถอยู่อยู่หลายคันหลายพ่วงอยู่นะครับช่วงท้ายวิดีโอนี้นะครับ แต่การันตีว่ารถที่ รูปภาพกำลังนำเสนออยู่นี้นะครับยังอยู่นะครับยังไม่ทันได้ขายนะครับในคลิปนี้ก็มีคันสีดำพ่วงเดียวนะครับที่ขายออกไปแล้วนะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับฮีโน่สามสี่สี่นะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับก็ได้นะครับก็ลูกค้าทุกคนนะครับก็ จะให้บริการเหมือนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าลูกค้าจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์นะครับ ทุกๆท่านก็ได้รับสิทธิพิเศษเท่ากันทั้งหมดนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ตรงจุดนี้นะครับ สนใจอยากจะได้รถไปใช้สิบล้อหกล้อรถพ่วงก็ติดต่อทักทายกันเข้ามานะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามเรื่องการจะจัดไฟแนนซ์พื้นฐานเบื้องต้นก่อนหรือจะเป็น ซื้อสดลดได้เท่าไหร่ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ยินดีรับใช้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีราคารถก็ไม่ได้แจ้งนะครับแต่ก็มีราคาตั้งแต่ สามล้านกว่าบาทไปจนถึงล้านกว่าบาทนะครับสนใจก็แอดไลน์ทักทายกันเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ช่วงท้ายๆวิดีโอนะครับก็จะมีอยู่ประมาณล้านกว่าบาทก็มีนะครับ Isuzu สามหกศูนย์พวกนี้ก็แม่ลูกกระบะไม่ดำนะครับเป็น เอฟ วาย เอช นะครับแม่ลูกตัวแม่สิบสองล้อแท้นะครับ ตัวนี้เป็น Hino สามสี่สี่นะครับแม่ลูกกระบะพรีเมียม เป็นดำเกษตรนะครับ Isuzu Deca สามร้อยยี่สิบก็มีนะครับมีจำนวนหลายพ่วงอยู่นะครับ ราคาก็ประมาณสองล้านกว่าบาทนะครับเดก้าสามร้อยยี่สิบนะครับ เป็นอู่ซุ่นชัยทั้งหมดนะครับ นี่เลยครับเครื่องยนต์สวยๆนะครับ Isuzu Deca นะครับสามร้อยยี่สิบแรงม้าและ Hino Mega มีทั้งสองหกและสามยี่นะครับ มีทั้งดำและไม่ดำนะครับ สำหรับพวกนี้ก็เป็น Hino นะครับ ต่อมาก็เป็น Hino Profia นะครับสามร้อยหกสิบแรงนะครับ พวกนี้ก็เป็นอู่ซุ่นชัยนะครับแม่ลูกราคาล้านกว่าบาทนะครับสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์เจ็ดนะครับ ตัวลูกก็สามคานแท้นะครับแม่ลูกซีรีส์เจ็ดนะครับเครื่องยนต์สี่ร้อยกว่าแรงนะครับราคาล้านกว่าบาทนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ภายในหัวเก๋งก็หรูๆสวยๆนะครับรถใช้งานไม่เยอะนะครับ เป็นซีรีส์เจ็ดแท้นะครับสิบสองล้อมาจากนอกเลยนะครับ ภายในหัวเก๋งสวยๆหรูๆกันแบบนี้เลยครับซีรีส์เจ็ดนะครับแม่ลูก อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้เป็นฮีโน่เปอร์เฟียอู่สุนชัยนะครับแม่ลูกเครื่องยนต์สามร้อยหกสิบแรงนะครับ ตัวนี้ก็ราคาล้านกว่าบาทนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตัวหัวซีรีส์เจ็ดนี้เป็นเป็นตัวแท้นะครับสิบน็อตนะครับ สนใจก็แอดไลน์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นของตัวนี้นะครับฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ เป็นเกียร์แบบมี low high นะครับเข้าไร่อ้อยขึ้นเขาได้เลยนะครับสวยๆของอู่ซุ่นชัยกระบะวิเนียมแม่ลูกนะครับลูกก็เป็นสามคานแท้นะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับ เอฟ วาย เอช นะครับ ตัวนี้ก็ตัวเดียวก็ขายนะครับมีระบบลากพ่วงนะครับสนใจตัวไหนก็ทักทายกันเข้ามาครับ ตัวนี้เป็นเมกาสามสองหกศูนย์นะครับไม่ดำนะครับแม่ลูกใส่ของได้เยอะอยู่นะ ส่วนกระบะตัวนี้เป็นสิบสองล้อ ฮีโน่เมกาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ดำราคาก็ล้านกว่าบาทนะครับ มีทั้งดำแหละไม่ดำนะครับเมกาตัวนี้สามร้อยยี่ดำแม่ลูกนะครับ ยางใหม่นะครับสภาพยางสวยๆนะครับ สนใจอยากจะได้รายละเอียดพวกไหนเป็นพิเศษก็ทักทายกันมานะครับเมกาพวกนี้ก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับแม่ลูก เครื่องยนต์สามร้อยกว่าแรงก็มีนะครับสองร้อยกว่าแรงก็มีนะครับจะซื้อตัวเดียวหรือแม่ลูกก็ได้นะครับส่วนตัวเมกานะครับ นี่เลยครับ Isuzu สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับ เอฟ วาย เอช สนใจก็ทักทายกันมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ